น้ำจากกระบวนการผลิตทางอุตสาหกรรมหรือการค้า ไม่ว่าจะเป็นน้ำทิ้งจากกระบวนการชะล้าง หรือน้ำทิ้งจากกิจกรรมอื่นๆ ต้องผ่านกระบวนการบำบัดให้เป็นไปตามมาตรฐานน้ำทิ้ง ก่อนที่จะปล่อยออกสู่สิ่งแวดล้อม หรือนำไปใช้งานอีกครั้ง และในกระบวนการบำบัดน้ำเสีย จะมีการสิ้นเปลืองในส่วนของพลังงานไฟฟ้าค่อนข้างสูง โดยเฉพาะการบำบัดน้ำเสียที่มีระบบการเติมอากาศ โดยใช้เครื่องเติมอากาศแบบเดิมที่มีสมรรถนะต่ำ มีอัตราการใช้พลังงานต่อปริมาณอากาศเติมค่อนข้างสูง เช่น Root Blower หรือ Jet Aerator เทคโนโลยีเครื่องเติมอากาศประสิทธิภาพสูง High Efficiency Air Blower เป็นเทคโนโลยีการเติมอากาศที่ความดันต่ำ โดยใช้หลักการแบบ Internal Compression ซึ่งมีการใช้คอมเพรสเซอร์ที่เป็นเทคโนโลยีแบบ Screw Screw Technology ในการเติมอากาศ ต่างจากเทคโนโลยีการเติมอากาศแบบเดิม ที่ใช้หลักการแบบ External Compression ซึ่งใช้คอมเพรสเซอร์เทคโนโลยีแบบ Lobe Lobe Technology กรณีเครื่องเติมอากาศแบบเดิมที่ใช้หลักการแบบ External Compression การหมุนของใบพัดจะเป็นการพาอากาศขาเข้าไปยังจุดอากาศขาออก ซึ่งยังคงปริมาตรของอากาศเท่าเดิม โดยอากาศที่จะปล่อยสู่ด้านขาออกนั้น จะมีแรงต้านที่เกิดจากความดันภายนอก ทำให้ความดันอากาศขาออกมีค่าสูงขึ้น ลักษณะนี้เปรียบเสมือนเป็นการบีบอัดอากาศจากภายนอก ทำให้เกิดเสียงดังและมีการสั่นสะเทือนในขณะทำงาน ซึ่งแตกต่างจากกรณีเครื่องเติมอากาศประสิทธิภาพสูงที่มีหลักการทำงานแบบ internal compression อากาศขาเข้าจะค่อยๆถูกลดปริมาตรลง และบีบอัดตัวเพิ่มความดัน อันเนื่องมาจากการหมุนเข้าหากันของเฟืองสกรูสองตัวที่ขบกันอยู่ เมื่ออากาศไหลผ่านเกลียวสกรูที่มีช่องว่างที่ลดลง อากาศจะถูกรีดลดปริมาตรและเพิ่มความดันให้สูงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงจุดขาออก ซึ่งจะได้ความดันสูงสุดตามที่ต้องการ และเมื่อเปรียบเทียบการทำงานจะเห็นได้ว่า เครื่องเติมอากาศประสิทธิภาพสูง มีการสูญเสียที่ต่ำกว่า เช่น การสูญเสียจากลูกปืนหรือชุดเฟือง ในขณะเดียวกันส่งผลให้เกิดการประหยัดพลังงานมากกว่าร้อยละสามสิบ นอกจากนี้เทคโนโลยียังมีรุ่นที่ใช้ วี เอส ดี Variable Speed Drive ควบคุมการทำงานของมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ในการปรับความเร็วรอบ ทำให้สามารถผลิตอากาศได้ตามปริมาณความต้องการใช้งานจริงในแต่ละช่วงเวลาได้ เทคโนโลยีนี้สามารถนำมาใช้ทดแทนเครื่องเติมอากาศแบบ Root Blower หรือ Jet Aerator ของเดิมที่ใช้งานในระบบบำบัดน้ำเสียแบบตะกอนเร่งสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมและอาคารธุรกิจทั่วไป ซึ่งประสิทธิภาพและผลประหยัดจะเห็นได้อย่างชัดเจนจากสถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการ และมีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีได้แก่ บริษัทสยามรีเทลดีเวล็อปเมนต์จำกัด ผู้ประกอบการศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ ได้ทำการติดตั้งเทคโนโลยีเครื่องเติมอากาศประสิทธิภาพสูง High Efficiency Air Blower หรือ Screw Blower จำนวน สอง เครื่อง ทดแทนการใช้ blower แบบเดิมที่เป็นแบบ Root Blower ผลการเปรียบเทียบการใช้พลังงานก่อนและหลังปรับปรุงพบว่า ก่อนปรับปรุง โรงงานมีการใช้พลังงานไฟฟ้าประมาณ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี มีค่าใช้จ่ายด้านพลังงานไฟฟ้าประมาณ สองล้านสี่แสนสองหมื่นหกพัน บาทต่อปี เมื่อดำเนินการติดตั้งเทคโนโลยีแล้วเสร็จ พบว่าในชั่วโมงการทำงานที่เท่ากัน Screw Blower มีการใช้พลังงานไฟฟ้าลดลงประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี ผลประหยัดพลังงานคิดเป็นร้อยละ สามสิบห้าจุดศูนย์สอง สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานลงได้ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทต่อปี ซึ่งเทคโนโลยีมีค่าใช้จ่ายในการลงทุนประมาณ สองล้านแปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาท และมีระยะเวลาคืนทุน สามจุดสาม ปี
ตัว Screw Blower เป็นเทคโนโลยีใหม่ การมอนิเตอร์ของระบบเขาเนี่ยครับก็จะมีค่าจอแสดงผลต่างๆ ในค่าของค่าลม ค่าความร้อนของลม แล้วก็แจ้งเตือนก่อนที่ว่าเครื่องขัดข้อง แล้วก็ในการเดินเครื่องมีเสียงค่อนข้างที่จะเบากว่า Root Blower อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องการประหยัดพลังงานที่ว่า ประหยัดพลังงานเยอะกว่าตัว Root Blower ครับ
บริษัทไทยเปเปอร์มิลจำกัด โรงงานประเภทอุตสาหกรรมกระดาษ โดยระบบบำบัดน้ำเสียของโรงงาน มีการใช้เครื่องเติมอากาศแบบฉีดพ่นใต้ผิวน้ำ หรือ Jet Aerator เดินเครื่องใช้งาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน สิบ ชุด สมัครเข้าร่วมโครงการ โดยดำเนินการติดตั้งเทคโนโลยีเครื่องเติมอากาศประสิทธิภาพสูง High Efficiency Air Blower สอง ชุด ทดแทนเครื่องเติมอากาศแบบเดิม ผลการเปรียบเทียบการใช้พลังงานก่อนและหลังปรับปรุง พบว่าก่อนปรับปรุง โรงงานมีการใช้พลังงานไฟฟ้าประมาณ หนึ่งล้านสี่หมื่น กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี มีค่าใช้จ่ายด้านพลังงานไฟฟ้าประมาณ สามล้านหกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อปี ภายหลังปรับปรุง สถานประกอบการมีการใช้พลังงานไฟฟ้าลดลงประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี ผลประหยัดพลังงานคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบห้าจุดเจ็ดสี่ โดยสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานลงได้ สองล้านสามหมื่นห้าพัน บาทต่อปี ซึ่งเทคโนโลยีมีค่าใช้จ่ายในการลงทุนทั้งสิ้น แปดล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท และมีระยะเวลาคืนทุน สี่จุดสี่ ปี
คือค่าไฟเป็นอะไรที่ปัจจัยสำคัญของสมัยนี้นะครับ เพราะค่าไฟนี้นะครับโดยเฉพาะของเราเนี่ยเดิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็เราต้องเสียไฟนะครับ ทุกวินาทีลองคิดดูสิครับ ถ้าเราจ่ายสมมติ สิบ บาทเหลือแค่ ห้า บาทนะฮะ ก็คือมหาศาลนะครับ แล้วก็ใช้ได้ ตลอดไปนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าท่านใดที่ใช้ระบบเก่านะครับ ผมว่าน่าจะมีการลองหรือว่าอาจจะหาข้อมูลนะครับเพื่อที่จะมาปรับปรุงแก้ไขเรื่องเกี่ยวกับการประหยัดพลังงาน ซึ่งถือว่าเป็นอาจจะเป็นหน้าที่นะฮะสำคัญของผู้ประกอบการนะครับ ก็อยากแนะนำจริงๆครับ
บริษัทเขตประกอบการอุตสาหกรรมฟอกหนัง กม สามสิบสี่ จำกัด โรงงานมีการใช้เครื่องเติมอากาศแบบ Root Blower จำนวน แปด เครื่อง ในบริเวณพื้นที่บ่อบำบัดน้ำเสีย เข้าร่วมโครงการโดยการเปลี่ยนมาใช้เทคโนโลยีเครื่องเติมอากาศประสิทธิภาพสูง High Efficiency Air Blower จำนวน สี่ เครื่อง ติดตั้งทดแทนเทคโนโลยีเดิม ผลการเปรียบเทียบการใช้พลังงานก่อนและหลังปรับปรุงพบว่า ก่อนปรับปรุงโรงงานมีการใช้พลังงานไฟฟ้าประมาณ สามล้านห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี มีค่าใช้จ่ายด้านพลังงานไฟฟ้าประมาณ สิบสามล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน บาทต่อปี ภายหลังปรับปรุงเทคโนโลยี สามารถประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้ประมาณ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี ผลประหยัดพลังงานคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสามจุดเก้าเจ็ด สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานลงได้ สองล้านแปดแสนแปดหมื่นหกพัน บาทต่อปี มีค่าใช้จ่ายในการลงทุนทั้งสิ้น สิบสองล้านสองแสนบาท ซึ่งสามารถคืนทุนได้ในระยะเวลา สี่จุดสองสาม ปี
ก็ต้องบอกว่าพอใจมากครับนะครับ เพราะว่า ตัว efficiency เอง ตัวพลังงานเอง ตัวผลที่เราได้เนี่ยมันชัดเจนนะครับ มันชัดเจนว่าเรา saving ค่อนข้างเยอะ อาจจะถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นตัวเลขที่เราพอใจแน่นอนอยู่แล้วครับ ความคุ้มค่าในการเปลี่ยน ผมก็อยากแนะนำให้ทุกคนเปลี่ยนนะครับ เพราะว่า เรามอง return เนี่ยจากผลที่เราได้น่าจะสักไม่เกิน สาม ปีเองนะครับ ผมว่า ผู้ประกอบการทุกรายน่าน่าจะต้องพิจารณาแล้วล่ะครับ ครับว่า สาม ปีกับการลงทุนเนี่ยมันคุ้ม แน่นอนครับ
บริษัทไทยนำสิริอินเตอร์เท็กซ์จำกัด เป็นบริษัทอุตสาหกรรมประเภทสิ่งทอ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายและอัตราการใช้พลังงานที่ค่อนข้างสูง โดยเฉพาะในส่วนของกระบวนการบำบัดน้ำเสีย ซึ่งเดิมโรงงานมีการใช้ระบบเติมอากาศแบบ Root Blower จำนวน สาม เครื่อง ลักษณะการทำงานเป็นแบบ External Compression ที่มีสมรรถนะต่ำ โรงงานจึงได้เข้าร่วมโครงการ โดยดำเนินการติดตั้ง High Efficiency Air Blower จำนวนหนึ่งเครื่องทดแทนของเดิม ผลการเปรียบเทียบการใช้พลังงานก่อนและหลังปรับปรุง พบว่า ก่อนปรับปรุง โรงงานมีการใช้พลังงานไฟฟ้าประมาณ สามแสนหกหมื่นสองพัน กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี มีค่าใช้จ่ายด้านพลังงานไฟฟ้าประมาณ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นสามพัน บาทต่อปี ภายหลังปรับปรุงเทคโนโลยี สามารถประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี ผลประหยัดพลังงานคิดเป็นร้อยละ สามสิบหกจุดห้าหก สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานลงได้ สี่แสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทต่อปี โดยเทคโนโลยีมีค่าใช้จ่ายในการลงทุน หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นสามพัน บาท และมีระยะเวลาคืนทุน สามจุดสองแปด ปี
หลังจากที่ใช้มาประมาณระยะหนึ่งนะครับ ก็ผลที่ออกมาก็คือในส่วนโอเปอเรเตอร์เองนะครับ ก็ภูมิใจเนื่องจากว่าลมได้ค่อนข้างเยอะกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ค่าไฟถูกลงกว่าเดิมเยอะนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือในเรื่องของเสียง แล้วก็ในเรื่องของความร้อนนะครับที่ออกมาเมื่อก่อนความร้อนค่อนข้างเยอะนะครับ ปัจจุบันเนี่ยความร้อนน้อยมากนะครับ ซึ่งถ้ามองในภาพรวมแล้วเนี่ยในเรื่องของการลงทุนนะครับ ผมมองว่าระยะเวลาคืนทุนเนี่ยไม่ช้านะครับ
จากการสาธิตใช้เทคโนโลยีเครื่องเติมอากาศประสิทธิภาพสูง High Efficiency Air Blower เทคโนโลยีมีประสิทธิภาพการทำงานและผลการประหยัดเป็นที่พึงพอใจแก่ผู้ประกอบการ ซึ่งเทคโนโลยีนี้สามารถประยุกต์ใช้กับอุตสาหกรรมและสถานประกอบการอื่นๆได้ อาทิ โรงงานผลิตอาหารและเครื่องดื่ม โรงงานปูนซีเมนต์ โรงงานเคมี ปิโตรเคมี โรงพยาบาล โรงแรม อาคารสำนักงาน และอาคารศูนย์การค้า สำหรับผู้ประกอบการที่สนใจเทคโนโลยี ติดต่อขอรับข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงาน โทรศัพท์ ศูนย์ สอง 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 สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ถึง เก้า หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อี ดี อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช